สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องของเกม GamexCaster อีกแล้วนะคะ อยู่กับคุณแม่เช่นเคย แล้วคุณแม่ก็จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Piggy นะคะ วันนี้เราจะอยู่ในด่านที่ชื่อว่า Forest นะคะ เป็น EP ที่ 4 นะคะ ของคุณแม่เองที่ทำคลิปนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมคอมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยเด้อ เป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวใครมากดตลกอีกแม่จะแบนเลยแล้วแม่จะบล็อกเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องเล่นตาม EP ที่คุณแม่ได้จัดเตรียมไว้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ น้องพีไม่ได้เจอกันนานเลยลูก น้องพี4 อาทิตย์ที่แล้ว ฉันคิดว่า monster พวกนั้น แล้วก็เพื่อนๆของเราอยู่ที่นั่น แต่ว่ามันสายไปแล้วแหละ พักผ่อนเถอะ โอเคนะคะ รีบเลยนะคะ ปฏิบัติการนะคะ รีบจัดการเลยนะคะ เพราะว่า ไม่รู้ว่าด็อกกี้เป็นอะไรแล้วด็อกกี้หายไปไหนนะคะ เราไม่สามารถรู้เลย เอาด็อกกี้มาแล้ว อย่ายืนเฉยเด้อตายเด้อ แม่บอกแค่นั้นนะคะ เร่งทำเวลานิดนึงนะลูก เพราะว่ามันมีหลายตัวนะคะ อีพิกกี้มันกำลังจะตื่นแล้ว รีบหาด่วนเลย แต่แม่อุ้ยอีพิกกี้เกิดตรงนี้ด้วยน้องพอดหลบมา ให้มันไล่ไปเลยนะคะ เพราะว่าแม่จะได้ทำภารกิจง่ายๆเนาะกุญแจเหลืองไปทำอะไรวะ อ๋อนี่ไง แม่รับประทานข้าวแล้วค่ะ นี่ไงเฟือง เฟือง เอาน้ำแข็งไปด้วย เอาเฟืองไปด้วย แต่ประเด็นคือกุญแจเหลืองเปิดที่ไหนก่อน หรอ ด็อกกี้ติดเชื้อแล้วหรอ เอาตอนนี้ใครโดนไล่ก็คืออ๋อโดนวางยา ใครโดนไล่ก็ช่วยก่อนนะลูกนะ เพราะว่าถ้ามันไม่มีคนโดนไล่แม่ก็ไม่สามารถทำภารกิจต่อได้เลย มันจะขัดกันน่ะ เข้าใจไหม และอีนี่มันก็มาวนแต่แม่เด้กี่ตามันก็มาวนแต่แม่เนี่ย อีผีเนี่ย แล้วด็อกกี้เป็นอะไรอ่ะ ด็อกกี้บักแล้วเหรอ กุญแจเขียว โอเค โอ้ยโอ้ยจะตายอีกแล้ว นั่น โอ้ย ยากว่ะ มันไม่มีคนล่อดิประเด็นน่ะ มันไม่มีคนล่อ มันต้องมีคนช่วยนะคะ ตายให้หมดเลยลูก เดี๋ยวแม่ไปหาดูก่อนดิ เดี๋ยวแป๊บนึง กุญแจเหลืองมันอยู่ไหน เดี๋ยวอย่าเพิ่งตายนะ เดี๋ยวแม่ขอหาสืบเสาะล่อราวก่อน เอา กุญแจเหลืองไม่เห็นนะมันอยู่ไหนไม่รู้อะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นใหม่นะคะ เข้ามาเลยค่ะ มันว่างอยู่ กดเพย์เท่านั้นนะคะ ถึงได้เล่นนะคะ ใครไม่ได้กดเพย์ไม่ได้เล่นเด้อ หรอบนหอคอยข้างบนเลยเหรอ นั่นแสดงว่าต้นเกมต้องเก็บสีเขียวกับสีแดงก่อน เพราะว่าถ้าเราเก็บสีอื่นนะมันก็จะไม่ได้ไง มันก็จะเปิดไม่ได้ มันคิดยังไงมันเอาเซฟิล่าไปเล่นแรงคอนน่ะ มันจะรอดไหมล่ะ แล้วดูดิมันโดนโถมเนี่ย อีกจอหนึ่งแม่ดู ROV อยู่ ไป Forest นะลูก Forest นะคะ มันโดนโถมอยู่เนี่ยตอนเนี้ย บอททำไมมันโหดจังเลยอ่ะ ใช่แล้วไม้อยู่ไหนก็ไม่รู้สิ ไหน น้องเปมาจริงว่ะบาทนึงขอบคุณมากนะคะ ที่เปแม่บาทนึงเด้อ สนับสนุนมากสนับสนุนน้อยแม่ก็ยินดีรับทั้งหมดเลยค่ะ เพราะว่า มันก็เป็นกำลังใจเนาะแล้วก็ทำให้แม่ได้ มีแรงมา stream ต่อไปนะคะ หาเลยนะคะ กุญแจฟ้า ด่วนเลย แล้วทำไมมันมาทางนี้ไอเนี้ย เวลาเข้าหมู่บ้านนี้ทีไรมันชอบมีไอ้ด็อกกี้ตลอดเลยอ่ะ กุญแจแดง กุญแจแดงไข่อะไรวะ ไม่รู้เอาไปก่อน โอ๊ยเปิดประตูให้หมดเลยลูก เปิดประตูให้หมดแล้วเอาของจำเป็นก่อน เอากุญแจฟ้ากับกุญแจแดงก่อน พิกกี้มันตื่นแล้วนะลูก ประแจ โอ้ย มันอยู่ทางนั้นอ่ะพิกกี้อ่ะ แม่ขอร้องว่าอย่าตายนะลูกนะ มันยากมากเลย โอ้ย ตายละ กุญแจแดงไขไปแล้วนะ แต่ประเด็นคือ ไอ้เนี่ยมันติดเชื้อไปอันนี้ไงไม้นี่ไง เดี๋ยวเอ้ย ทางขึ้นสูงๆอยู่ไหนเดี๋ยวแม่เอาไม้ไปวาง เดี๋ยวแม่เอาไว้ไปวาง แม่หล่นลงมาทีนึงแล้วเนี่ยตัวเนี้ย ระมัดระวังเด้อมันหล่นได้เด้อ อย่าบังแม่บังแม่แม่มองไม่เห็น อย่าบังแม่ โอเค หอคอยนี่ไงทุกอย่างอยู่บนนี้หมดแล้ว เอากุญแจส้มไปด้วย กุญแจเหลืองอยู่บนหอคอยโอ้ยทำไมมันยากจังเลยวะ อย่าล่วงลงมาเด้อ อย่าล่วงลงมานะคะ บอกตัวเองหน่อยอย่าล่วงลงไป โอ้ยพิกกี้มันตามมาแล้วอะ เดี๋ยวนะ โอ้ตายแล้วตายแล้วมันจะปีนขึ้นมาเดี๋ยว ไปแล้ว เราจะพยายามไม่มองหน้ามันนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะสู่ขิต เนี่ยมันชอบติดขื่ออะไรเนี่ย ขัดใจจริงๆ อันนี้น้ำแข็งต้องทุบอันนี้ปะ อ๋อเราต้องจุดไฟ เราต้องจุดไฟ ไล่ที่จุดไฟอยู่ไหนก็ไม่รู้ อุ้ยมันมาแล้วว่ะ แม่ไม่ชอบเลยไอ้พิกกี้ตัวเนี้ยมันไม่เป็นแกะนะ พิกกี้ตัวเนี้ยมันเป็นแกะ ทำไมติดเชื้อกันหมดหมู่บ้านเลยวะ เพื่อนเราติดเชื้อเพราะอะไรอ่ะ แต่ดีแล้วน้องหมามันบักอ่ะ กุญแจเหลืองอยู่ไหนลูก เนี่ยแล้วแม่กดไม่ได้เนี่ย โอ้ย อะไรของมันวะเนี่ย น่าเบื่อมากเลยเกมเนี้ยมัน กดไม่ได้อะไกลเกินก็กดไม่ได้ แล้วแม่จะไปเอาของอะ แล้วทำไมแม่หยิบไม่ได้อะ ฮะ ทำไมแม่หยิบไม่ได้ แม่อ่านแชทไม่ทันนะลูกแป๊บนึง สีเขียว ไม่อยากมองเลยว่ะ อ๋อนี่นะไฟนี่นะ อ๋อ โอเค แม่ได้แล้วไฟอ่ะ ไปจุดที่ไหนวะแต่มันตามแม่ติดๆเลยดิ โอ้ตายแล้วโอ้ย นี่ไงคบเพลิงมาแล้วคบเพลิง อยู่ไหนวะไอ้นั่นน่ะมันอยู่ไหนถ้ำมันอยู่ไหน จำไม่ค่อยได้เลยนะคะ โอ้ยเบื่ออีเสานี้ว่ะ จุดไฟได้ยังไงต่อ โอเค ไปดีกว่าเหอะอ้ายมันดักแล้วอ้ายน้องพอด ไม่ น้องพอด ตายแล้ว หนีกันเถอะไปทางไหนต่อเนี่ย โอ้ย ในเต็นท์นั้นมันคืออะไรอะ่ะ แม่ได้กุญแจขาวมาแล้วนะแต่หาประตูออกอยู่ ทำอะไรเนี่ย ไอ้ที่ขุดอันนั้นอยู่ไหน น้องไม่มีกุญแจเหลือง มีกุญแจขาวแต่ไม่มีกุญแจเหลือง โอ้ย ไอ้ มันจะโทรมาทำไมนักหนาวะเนี่ย โอ้ยติดเสา แล้วคนอื่นไปไหนหมดน่ะ ไปทางออกเลยไปทางออกไหนล่ะ ก็ในเมื่อทางออกมันไปไม่ได้มันมีไม้ขัดอยู่อะ เนี่ยกุญแจม่วงก็ยังไม่ได้ไขเลยอะ โอ้ แล้วมันวิ่งเร็วมากเลยอะอีผีตัวเนี้ย แล้วแม่จะทำยังไงอะ ทำไมด่านง่ายขนาดนี้ทำไมหนูพากันแจกจังเลยวะ คือหนูพากันตายง่ายมากเลยลูก ทุกตาเลยหนูพากันตายง่ายมากแล้วแม่จะสู้ยังไงทีเนี้ย ทางออกปะเนี่ย อ้าวผ่านแล้วเหรอ ฮะ เราออกแล้วนะคะ เอ้า พวกเรา อยู่ที่ไหนกัน แล้วทำไมไม่บอกแม่ล่ะว่าประตูมันเปิดแล้วว่า แล้วยังไงต่อ โอเคจบไปแล้วนะคะ โอ้โหวีนหนักมากเลยนะคะคลิปนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคลิปหน้ากันต่อเลยนะคะ เป็นchapter 5นะคะ School นะคะ เหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมไลค์กด subscribe คุณแม่ด้วยเด้อรักเด็กๆทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ